رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ข้อต่อไปนะครับการดมยาดมขณะถือศีลอดได้หรือไม่ครับ
การดมยาดมขณะถือศีลอดนั้นอนุญาตให้กระทำได้นะครับแต่ว่ามักรุฮ์ไม่บังควรเท่านั้นเองนะครับ
ครับข้อต่อไปครับใช้ยาหยอดตานะครับได้หรือไม่
การใช้ยาหยอดตาอนุญาตให้ใช้ได้ นะครับแล้วก็ไม่ทำให้เสียศีลอดด้วย ในกรณีการหยอดตาเนี่ยนะครับ น้ำยา ของยาหยอดตาเนี่ย อาจจะลงไปที่ลำคอ
อ๋อ
โดยที่เรามีความรู้สึกว่ามันมีรสขม นะครับในกรณีในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ทำให้เสียศีลอด
ครับ
เนื่องจากว่าน้ำยาเนี่ยได้เข้าไปโดยที่ มิได้เข้าไปในทวารทั้งเจ็ดนะครับ
ครับ
ก็คือสองหูสองจมูกหนึ่งปากแล้วก็สองทวารหน้าแล้วก็ทวารหลัง
ครับ
นะฮะ นอกจากนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไร ครับ
ครับ ก็ต่อไปนะครับการฉีดยาทำให้เสียศีลอดหรือไม่ครับ
การฉีดยาไม่ทำให้เสียศีลอดแต่ประการใด นะครับเนื่องจากว่าการฉีดยา เข้าไปในร่างกาย มิได้เข้าไปในทางของทวารทั้งเจ็ด
ครับครับ
นะฮะแต่เข้าไปทาง ผิวหนัง เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะถือว่าไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ข้อต่อไปนะครับคนเป็นลมจำเป็นต้องชดใช้ศีลอดหรือไม่ครับ
คนเป็นลม หรือสลบ ทำให้เสียศีลอด นะครับเมื่อเสียศีลอดแล้วก็จำเป็นต้องทำการชดใช้ศีลอดในช่วงวัน หลังจากรอมฎอน
ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าผู้ที่เป็นลมหรือผู้ที่สลบนั้นฟื้นคืนสติขึ้นมา ในช่วงตอนกลางวันพอดี ก็สุนัตนะครับให้ทำการอิมซากคืองดการกินการดื่ม
อ๋อครับครับ
เหมือนกับผู้ทำการถือศีลอด นะฮะเพื่อที่จะให้เกียรติในช่วงเวลาของการถือศีลอดนะครับ ให้เกียรติหมายความว่าเราเนี่ย
อ๋อครับ ไม่บวชแล้วอย่างเนี้ย
ไม่บวชแล้ว
ครับ
นะฮะส่วนคนอื่นนะบวช
ไปกินต่อหน้า
แล้วเราจะมากินโชว์เขาไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเกรงใจบรรยากาศด้วยนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
ก็อยู่ในวงล้อมแบบถือศีลอดอย่างเนี้ยเราไปกินอยู่กลางวงอย่างเนี้ย
ใช่ ใช่
มัน มันก็เกรงใจเขานะครับ
ครับผม
ครับผมข้อต่อไปนะครับแมลงเข้าหูนะครับจะทำให้เสียศีลอดหรือไม่ครับ
แมลงเข้าหูไม่ทำให้เสียศีลอดนะครับแต่ที่เสียเนี่ยก็คือเราเอาน้ำหยอดหูเพื่อแมลงออกมา อันนี้ถือว่าเสียศีลอดนะครับ
อ๋อ แต่ถ้า เข้าไปในหูแล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไร
โดยที่ไม่เจ็บไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เจตนาเอาเข้าหูเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราหยดน้ำเข้าหูเนี่ยเราเจตนา
เจตนาให้มันออกมา
ให้มันออกมาก็ถือว่าเสียศีลอดแล้วก็ไปกอฎอชดใช้ในวันอื่นหลังจากรอมฎอนนะครับ
ครับ